สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่28พฤศจิกายน2563เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบท279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 เราจะมาเริ่มการ เกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18พฤศจิกายน2563เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับโปรโมเตอร์ในศึกจิตเมืองนนท์นะครับประกบไว้ค่อนข้างที่จะน่าติดตามเลยนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง2คู่เลยทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับ คนที่4เลยนะครับวันนี้ก็จะได้เข้ารอบ4คนสุดท้ายครบ4คนแล้วนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือหยกพันล้านนะครับแจ็คซีฟู้ดพระราม3นะครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยพิกัด122ปอนด์เมื่อเช้าฝ่ายแดงหยกพันล้านมา 122.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นเทพนี่มา122ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงหยกพันล้านนี่ก็18ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องเปิดเกมนะครับสาดแข้งนำปั้มตามนะครับในมีไล่แขนขวางแทงศอกสวนอันตรายนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นเทพนี่ก็ได้วัย16 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่สมนึกพัฒน์บุรีเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยเปิดเกมเหมือนกันนะครับ เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับสาดแข้งนำปั้มตามนะครับในล็อกลัดมัดตียัดไส้แรงนะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับมีทางด้านของมวยหูเล็กสมสกุลให้การสนับสนุนอัดฉีดก่อนชกนะครับขึ้นถอดมงคลวันชกด้วยแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมด้วยนะครับคู่นี้ฟอร์มนี่ถือว่า เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มดูจะได้เปรียบนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ชื่อ กระดูกมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับดูแล้วทางด้านฝ่ายแดงหยกพันล้านดูได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงซะส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่อาจจะก่อนหน้านี้ก็ชกอยู่ที่เวทีภูธรนะครับแถวบ้านเกิดซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็เข้ามาโชว์ฟอร์มไว้ที่ มวยรอบครั้งนี้นะครับโชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับโดยที่พลิกเอาชนะคะแนนก้องนภาสิงห์ป้อมปราบนะครับหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับแต่ว่าชื่อเสียงในเวทีเมืองกรุงนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ดูว่ามาก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงหยกพันล้านชื่อเสียงในเวทีเมืองกรุงดูมาก่อนนะครับ เรทนะครับเรทเปิด 5-3 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3นะครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยนะครับชื่อเสียงในเวทีเมืองกรุงกระดูกชั้นมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมก็มองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3หรือว่า PK แสนชัยนะครับน่าจะอาศัยกระดูกมวยประสบการณ์ในเวทีเมืองกรุงที่ดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเป็นเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยพร้อมกับเข้ารอบ4คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับเรทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงหยกพันล้านนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับใบไผ่โยธลักษณ์มวยไทยพิกัด139 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา139 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับนนทชัยดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเรื่องรูปร่างนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินใบไผ่นี่มาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านนนทชัยชกกับ8แสนเล็กราชานนท์นะครับแต่ว่า8แสนเล็กนี่ไม่พร้อมนะครับถอนไปทีมงานจึงดึงเอาทางด้านใบไผ่โยธาลักษณ์มวยไทยมาเสียบแทนนะครับฉะนั้นความพร้อมในการเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินใบไผ่นี่ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการ ทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนี่ก็ด้วยวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับซอเอสุนทรีโลหะพืชเป็นผู้จัดการนะครับหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนล็อกรัดมัดตียัดไส้แรงนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับแล้วก็วันนี้หน้าเสือสภาพแวดล้อมต่างๆบรรยากาศในเวทีนะครับดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่นะครับเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ดูได้เปรียบนั่นก็คือความพร้อมนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับใบไผ่โยธาลักษณ์มวยไทยนี่ด้วยวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่โยธาลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีบังหนุ่ยโยธาลักษณ์มวยไทยนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบแล้วก็ขวางแทงนะครับแต่ว่าวันนี้ดูแล้วความพร้อมเป็นรองนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูเป็นรองด้วยนะครับเพราะว่า ทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนี่อยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับอยู่ในสายทีมงานคนจัดหน้าเสือค่อนข้างจะดีกว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาแทนแล้วก็หน้าเสือเสียงเชียร์ดูเป็นรองครับ แต่ว่า3ฟอร์มหลังนี่ถือว่า ชนกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีสะดุดอยู่แต่ก็ถือว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็มีชนะรักสมหมาย เงาะบางกะปิที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้จอมโหดชอเกตวินาที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุด ก็ยังแพ้น็อกยก3ให้กับก้องนภาศรีมงคลที่เวทีมวยรังสิตนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับแต่ว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับวันนี้นะครับเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนนทชัยนะครับ 11-8 เลยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้หน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าพี่ลูกพี่นะครับเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้บรรยากาศในเวทีดูจะได้เปรียบแล้วก็ที่สำคัญนะครับความพร้อมดูดีกว่านะครับเป็นนักมวยตัวยืนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินใบไผ่โยธารักมวยไทยนี่มาเข้าเวรแทนยังไงความพร้อมก็ดูเป็นรองอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าหน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามวยในสายทีมงานคนจัดนะครับเพราะลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ที่สำคัญนะครับความพร้อมดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนคู่ต่อสู้มาเข้าเวรแทนนะครับเรทเปิด 11-8 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการและก็เป็นมวยรอบอิวสุครับครั้งที่31นัดที่2ของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงก็คือเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับหรือว่าเพชร40,000ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไตรเทพปอเตลกุลพิกัด138ปอนด์เมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนี่มา 139.4 ลด 1.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินไตรเทพมา 138.4 ลด 0.4 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับเฮอร์คิวลิสได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับเป็นนักมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมอยู่แล้วนะครับชกกับใครนี่ไม่เคยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนี่17 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับโดยมีในหัววิทยาเพชร40,000นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเสียเจ๋งเสียไก่นะครับวอจักรวุฒิให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในมีไล่แขนขวางแทงแรงศอกส่วนอันตรายนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไตรเทพนะครับ24 ปีที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหอยหวานโภชนาที่นครราชสีมานะครับโดยมีเสี่ยหอยหวานธีรพลห้าวหาญนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเสี่ยประพิษเตลกุลนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับมีตีนหน้าแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับต่อยหมัดฟันศอกในล็อกรัดมัดตีนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงอีก1คนนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ถือว่าฟอร์มมีสะดุดอยู่นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟต์แล้วก็แพ้1ฝ่ายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1ฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับดูดีกว่าแล้วก็วันนี้ดูได้เปรียบช่วงได้เปรียบรูปร่างด้วยนะครับ คู่นี้เป็นมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่31นัดที่2ของทั้งคู่นะครับซึ่งนัดแรกนะครับทั้งคู่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้คนแพ้นี่โอกาสที่จะตกรอบค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนคนชนะก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบ4คนสุดท้ายในนัดหน้าอีกนัดหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์นะครับบีบบังคับให้คู่ต่อสู้ ให้คู่ทั้งคู่นะครับต้องชนะสถานเดียวนะครับถ้าหวังที่จะเดินหน้าเข้ารอบต่อไปนะครับคู่นี้นะครับความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ สูงสูงยาวๆนะครับไล่แขนขวางแทงแรงอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชื่อมวยอาจจะดูได้เปรียบชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีด้วยร่างกายดูไม่ค่อยดีนะครับช่วงหลังๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาดูเรทกันนะครับเรทล่าสุดนี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเลยนะครับเฮอร์คิวลิส 5-2 เลยนะครับค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวนะครับสถานการณ์ถูกบีบบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวถ้าอยากที่จะเดินหน้าเข้าสู่รอบต่อไปนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี่ต้องบอกว่าทั้งคู่เกินร้อยเลยก็ว่าได้นะครับมวยรอบอีซูซุคัพเป็นมวยรอบที่เก่าแก่นะครับแล้วก็เงินรางวัลก้อนโตล่อใจนักมวย ที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นนะครับการเตรียมตัวนะครับต้องบอกว่านักมวยทั้งคู่นี่เกิน 100% เลยก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับเรทเปิด 5-2 อยู่ที่ฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับดูว่าความสูงความยาวนะครับดูจะสร้างปัญหาให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไตรเทพปอเตลกุลได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไตรเทพนี่เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงครบเครื่องครับเปิดเกมต้องเดินเข้าหานะครับผมมองว่าน่าจะเข้าทางของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฮอร์คิวลิสอาวุธยาวๆโดยเฉพาะลูกขวางแทงนะครับ บางครั้งไม่ต้องคล้องคอเลยนะครับใช้เป็นขวางแทงเอานะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความสูงความยาวลูกยาวๆถึงก่อนนะครับ น้ำหนักอาวุธน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าด้วยเพราะว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับสุดท้ายแล้วผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไตรเทพปอเตละกุลไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเปิด 5-2 อยู่ที่ฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับหลังคู่เอกคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรภูเมงเจี๊ยบรามอินทานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกระแสสินสอเทียนโพพิกัด123ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเมื่อเช้านะครับเพชรภูเมงมา122ปอนด์ขาดไป1ปอนด์นะครับหนักมาไม่ค่อยดีนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรภูเมงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระแสสินนี่มา 123.1 ลด.1 นะครับ คู่นี้ความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรภูเมงนี่ก็18 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับโดยมีคุณเติ้ลเกียรติพันธมิตรนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องนะครับตีนซ้ายหน้าแรงนะครับเตะนำปั้มตามในล็อกลัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระแสสินนี่17 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพนะครับจังหวัดกระบี่นะครับโดยมีสารวัตรออสนะครับพันตำรวจโทสิทธิชัยเทียนโพนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระแสสินนี่เป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับในมีไล่แขนขวางแทง ศอกสวนอันตรายนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเทียบกันที่ฟอร์มสุดท้ายแล้วทางด้านฝ่ายแดงนี่ต่อยไว้ที่มวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับ ร่วมชิงชัยในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8ด้วยนะครับแต่ว่า แพ้ คะแนนให้กับแพ้น็อกยก4ให้กับหยกพันล้านไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับไปต่อยที่บ้านเกิดตัวเองนะครับก็แพ้คะแนนให้กับตามรอยพ่ออเพชรขุนศรีที่บ้านเกิดที่ขอนแก่นนะครับดูแลฟอร์มหลังดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่กระแสสินไฟสุดท้ายนี่ฟอร์มดีกว่านะครับเพราะว่าชนะน็อกยก3อัธชัยปอเพชรนำชัยที่ราชดำเนินนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทียบกันที่ฟอร์มสุดท้ายฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นผมมองว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับเมื่อเช้าช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรภูเมงนี่ มาน้ำหนักไม่ดีด้วยนะครับมาน้ำหนักขาด1ปอนด์เลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้ำหนักมวยน้ำหนักมาดูดีกว่านะครับลดไปจุด1นะครับคู่นี้เรทนะครับช่วงเช้านี่เป็นทางด้านเปิดมาก่อนชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรภูเมงเจี๊ยบรามอินทรา19นะครับแต่ช่วงสายๆนะครับเรทไหลรองนะครับเหลือใครต่อรองนะครับเรทล่าสุดนี้เหลือใครต่อรองนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกระแสสินสอเทียนโพนะครับดูว่าฟอร์มสุดท้ายชกไว้ดีกว่านะครับร่างกายน่าจะดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเช้านี้น้ำหนักของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระแสสินดูมาดีกว่าด้วยนะครับน้ำหนักทางด้านฝ่ายแดงนี่มาขาดไปถึง1ปอนด์เลยนะครับน้ำหนักฝ่ายน้ำเงินมาดูดีกว่านะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกระแสสินสอเทียนโพเลทเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินกระแสสินสอเทียนโพนะครับขอย้ำเรทอีกครั้งนะครับคู่ที่1มวยรอบม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับเลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงหยกพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าแจ็คซีฟู้ดพระราม3นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3เลทเปิด 5-3 คู่ที่2นะครับเลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนคู่ที่3คู่เอกนำรายการมวยรอบอีซูครับครั้งที่31นะครับเลทเปิด 5-2 เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับส่วนคู่ที่4นี่เลทคู่ขี้สูสีเลยนะครับเลทเปิดไขต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกระแสสินสอเทียนโพเมื่อเช้าน้ำหนักมาดีกว่านะครับสำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกจ้าวมวยไทยมองไปที่คู่ที่3เลยนะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับเลทเปิด 5-2 สถานการณ์บีบบังคับให้ต้องชนะนะครับวันนี้แพ้ไม่ได้ถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะสถานเดียวนะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมองไปที่คู่ที่3คู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนะครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับ ขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกและก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ